สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGEZ New นะครับ แล้ววันนี้เรามาเล่น Call of Duty Mobile นะครับผม ไปลุยกันเลย นี่โหมดอะไรไม่รู้อะโหมดเปลี่ยนปืนอะยิงตายตัวหนึ่งเปลี่ยนปืนจนกว่าจะเป็นมีดและชนะครับ ไป ลุย ทดสอบความลื่นของ POCO X3 Pro เห็นแวบๆแวบๆอุ๊ยอุ๊ยใครยิง มานะมันจะเปลี่ยนไปปืนไปเรื่อยๆ มาข้างบนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้กดเล็งแล้ว เดี๋ยวก่อนฝากไว้ก่อนไอ้สองไป ไหนอยู่ไหน เอาดินัวนัวข้างล่างนัว ยืนลอยอยู่ข้างบนน่ะสบายใจสุด มาอยู่ไหนหันหลังหันหลังหันหลังเหรออย่าหันหลังให้ศัตรูไอ้น้องมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ยืนอยู่กลางวงตีนทำไมหาแป๊บมาดิหันหลังหันหลังหันหลังก็โดนหมดอะโดนต่อยหมดอะนี่ไงยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆขอพักก่อนเฮ้ยแป๊บแป๊บยิงไม่ทันมือไม่ไปเอ้ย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 โดนลาดไปแล้วโดนยองยองอยู่ข้างล่าง <laughs> ตายหัวหัวหัวได้อยู่มีใครโผล่มาปะไหนสักตัวไม่มีเห็นแล้วไม่ทันข้างล่างไงมือไม่ไปปากไปก่อนเฮ้ยใครยิงวะใครลอยวะได้ดิได้ดิได้ดิลูกซองลูกซองนัดเดียวรู้เรื่องหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อเจอละเจอเหยื่อเอ้ยไม่โดนอีกนัดอีกนัดเรียบร้อยหงายไปดิปัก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 เรียบร้อยตุยตูดอย่ามามามายิงลอดช่องอยากกินลอดช่องก็ไม่บอกมาดิเดินมาอย่างนี้ขอนัดเดียวนัดเดียวรู้เรื่องนัดเดียวนัดเดียวเอ้ยเอ้ยนั่นไงหัวแตกไปดิอ้าวยืนเล็งไม่ดูข้างบนเลยไม่โดนอูซี่อูซี่ไม่โดนเดี๋ยวก่อนเถอะมึงเราต้องหลอยเราต้องหลอย เขายิงกันเราหลอย เอาดิปืนพกว่ะไม่ชินเลยว่ะ ปับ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 ยิงลมคมกิบช็อตนี้ ยังไงเอาขึ้นมาเฉยเอ้ยตึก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 เฮ้ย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 รอดเฉยรอดเฉย มันไม่ตายวะ แม็กหมดอย่างไวเลยปับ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  เอาดิเอาดิ ยิงยิงยิงซ้ายขวายิงลมยิงลมครบกิบ แม่งเอ้ย เรียบร้อยเลยกูแห้ง มาอีกตาตา แม่งให้กูให้ได้เกิดเลย โดนลูกซองงัดหน้า โดนหมดแย่งโดนแย่งหมด ไหน เฮ้ยแวบแวบปัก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  ไม่ตาย เรียบร้อยมันวิ่งไล่จับกันอยู่วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับเฮ้ยเจ้าอาจารย์อาเจ้าเจเจเรียบร้อยเลยกู มานิ่งๆขอนิ่งเน้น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 นัดเดียวพออ่ะ บ้าขลาม ปกติเอาไว้ดูไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่คนละอย่าง รีโหลด อัดหน้าดีนะกูไม่ตายด้วย มีดมาแล้วมีมาแล้วชัยชนะอยู่ข้างหน้าอีกตัวเดียว มา สไลด์ หาเหยื่อ เจอแล้วเอาผิดตัวเอาตัวนี้แล้วกัน บักเรียบร้อยไอ้สอง ที่หนึ่งอะครับน้องๆPOCO X3 ก็ลื่นเหมือนกันนะนี่ X3 Pro เจ๊เข้าไปรู้เรื่องเลย ฝากลูกเมียข้าด้วย เป็นไงบ้างล่ะครับผม สำหรับ POCO X3 Pro ลื่นนะแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร ROV แหลกเหลือเกิน ผมนี่ยังชอบเลย บ๊ายบาย